ดู
ปุ๊บปาก
ดูคลิปนะ
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา
ห้องทำคุกต้มนั่นเอง
What the
ห้องเลยพุทโธโห
พอแล้วอัด
ปาโล
คลิปคลิปนี้พี่จะลง
ปาโล
YouTube จริงๆ
ผมยังไม่ได้กดถ่ายเลย
ไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้กดอะไรเลย
ที่
อันนี้ชื่ออะไร
ผมชื่อทีไอ้ผมผมชื่อเด็กชายกันพัฒน์ว่องจันจิตชื่อทีโอครับไอโยโย
ฮะ นี่แรปแล้วเหรอ
เส้นดึกดุย เส้นดึกดุย
<laughs> พอ เอาชื่อเล่นพอ
สวัสดีค่ะหนูชื่อผิงผิงค่ะ
มิลินอยู่ มิลินจะอยู่มิลินย้วย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถูก เดี๋ยวถูกแฮ็กข้อมูลนะ
มิลินย้วยมิลินย้วย
เส้นดึกดุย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 ดุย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 
ชื่ออะไร
ใคร
แกนั่นแหละ อีนี่นะ
เจ้าเจฟฟี่เจ้าเจฟฟี่
เออ
ผมกำลังจะมาสอนนับเลขครับหนึ่ง
หนึ่งสวัสดีครับ
สองสองสาม
ผมชื่อสังคมครับ
สี่
สี่ห้า
ห้า
ผมไม่ทำตอนนี้มาบอกทำดีได้ดี
ทำชั่วได้ชั่ว
ทำดีได้ดี
ทำชั่วได้ชั่ว
ทำชั่วได้ชั่ว
ดีมาก
พูดใหม่ดิ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้
ชั่ว
พูดใหม่ดิ
สอนนับเลขครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
ใช่เลย
พูดใหม่ดิ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ ใครที่ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ามีอะไร
กระทืบไลค์เลยครับกระทืบไลค์เลย
เดี๋ยวการช่างเขาพูดให้จบ
สี่สิบล้านนะ
ถ้าใครยังถ้าใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็เรามีอีกหลายคลิปเนาะไปละบ๊ายบาย